ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The SiamRider แหล่งรวมเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ในไทยแบบครบถ้วนทุกแง่มุม วันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตเนเกตที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ 2025 Honda CB650 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ปรับดีไซน์และสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้น พร้อมเติมเต็มทุกเส้นทางของไบเกอร์สายสปอร์ตทั่วไทย ดีไซน์ใหม่โดดเด่นทุกมุมมอง CB650 ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันขึ้นกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ LED รูปทรงใหม่ให้ลุคโมเดิร์นสปอร์ต มาพร้อมแฟริงข้างที่ออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและกระชับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 205 กิโลกรัมทำให้สามารถควบคุมได้ง่ายในเมือง และยังให้ความมั่นคงเมื่อวิ่งทางไกล สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดไม่ว่าจะเป็นแดงเพลิงดำด้าน และน้ำเงินเมทัลลิก ซึ่งแต่ละสีมีลูกเล่นเฉพาะที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่อย่างลงตัว ขุมพลัง 4 สูบเรียง smooth และเร้าใจ หัวใจหลักของ CB650 คือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 649 cc DOHC 16 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 95 แรงม้าที่ 12,000 รอบ นาทีพร้อมแรงบิดสูงสุด 63 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบ นาทีซึ่งเป็นการจูนที่เน้นรอบปลายอันเร้าใจและเสียงเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์ของรถ 4 สูบ ระบบเกียร์ 6 สปีดทำงานได้ลื่นไหลมาพร้อมคลัตช์แบบ Assist and Slipper ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และลดอาการล้อล็อกเมื่อเชนเกียร์ลงแรงๆ ระบบกันสะเทือนและเบรก ด้านหน้าใช้โช้คอัพหัวกลับ Showa SFFBP Separate Function Fork Big Piston ขนาด 41 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับระดับพอ preload ได้ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในเมือง และมั่นคงเมื่อเข้าโค้งความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสคู่พร้อมคาลิปเปอร์เรเดียนเมาส์4ลูกสูบด้านหลังดิสเดี่ยวพร้อมระบบ ABS 2 ช่องเป็นมาตรฐานเพิ่มความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์ ฟีเจอร์ล้ำสมัย CB650 ปี 2025 มาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ TFT ขนาด 5 นิ้วแสดงผลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์โหมดขับขี่และยังรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับแสดงการแจ้งเตือนโทรศัพท์หรือควบคุมเพลงผ่านแฮนด์บาร์ ระบบ HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ยังคงติดตั้งมาเพื่อช่วยควบคุมแรงบิด ลดการลื่นไถลในสภาพถนนลื่นหรือการเร่งแรงๆ การใช้งานจริงและความคุ้มค่า ไม่ว่าคุณจะใช้ CB650 ขี่ในเมืองในวันธรรมดาหรือออกทริปยาวๆในวันหยุดรถรุ่นนี้ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีทั้งในเรื่องความสบาย พลังและความปลอดภัยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตร ลิตรถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับรถ 4 สูบขนาดกลาง ราคาคาดการณ์ในไทยจะอยู่ที่ประมาณ 325,000 ถึง 345,000 บาท ซึ่งเป็นระดับราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปคและความสามารถโดยรวมของตัวรถ สรุปสปอร์ตเนเกตระดับกลางที่ไม่ธรรมดา 2025 Honda CB650 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถสปอร์ตเนเกตที่ให้ทั้งความเร้าใจ ความสะดวกสบายในการขี่จริง และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ เป็นรถที่ผสมผสานความสนุกกับความสมดุลได้อย่างลงตัว ถ้าคุณคือสายขี่ที่ต้องการสัมผัสกลิ่นอายของรถ 4 สูบในราคาที่เอื้อมถึง CB650 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากพวกเรา The SiamRider แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ